ควายธนูมีจริงไหม เป็นคำถามที่สะกิดใจใครหลายคนมานับศตวรรษ เป็นคำถามที่พาเราดำดิ่งลงไปในห้วงลึกของตำนาน ความเชื่อ และอาคมโบราณที่แฝงเร้นอยู่ในวัฒนธรรมไทยมายาวนาน คำถามนี้ไม่ได้ต้องการเพียงคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่ยังต้องการการสำรวจเข้าไปในมิติที่ซับซ้อนของจิตวิญญาณ ศรัทธา และความเร้นลับที่มนุษย์มีต่อสิ่งเหนือธรรมชาติ บางทีคำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่การพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การทำความเข้าใจรากเหง้าของความเชื่อที่หล่อหลอมสังคมเรามาตั้งแต่บรรพกาล การกล่าวถึงควายธนูจึงไม่ใช่แค่การพูดถึงวัตถุอาถรรพ์ชิ้นหนึ่ง แต่มันคือการเปิดประตูสู่โลกอีกใบที่เต็มไปด้วยมนต์ขลัง พลังอำนาจที่มองไม่เห็น และปัญญาที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น และวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเหล่านี้ให้กระจ่างชัดขึ้น ด้วยมุมมองที่รอบด้านที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อไขปริศนาที่ยังคงค้างคาใจใครหลายคนมาจนถึงทุกวันนี้ และเพื่อทำความเข้าใจพลังอำนาจที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า มันมีความเชื่อมโยงกับวิถีชีวิต ความเชื่อ และจิตวิญญาณของคนไทยอย่างลึกซึ้งเพียงใด อันที่จริงแล้ว ควายธนูคืออะไรกันแน่ เป็นสิ่งแรกที่เราควรทำความเข้าใจ ควายธนูไม่ใช่ควายที่เป็นสัตว์สี่เท้าที่เราคุ้นเคยกันในทุ่งนาอย่างแน่นอน หากแต่เป็นวิชาอาคมโบราณที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการปกป้องคุ้มครองทรัพย์สิน หรือตอบโต้ศัตรูผู้ไม่ประสงค์ดี ถือเป็นศาสตร์เร้นลับที่มีที่มาจากการผสมผสานความเชื่อในเรื่องวิญญาณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และอำนาจจากธรรมชาติ วิชาเหล่านี้มักจะถูกถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์ผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า ไปยังศิษย์ที่ได้รับการคัดเลือก โดยผ่านพิธีกรรมที่ซับซ้อนและเคร่งครัด วัสดุที่ใช้ในการสร้างควายธนูนั้นมีหลายรูปแบบ ตั้งแต่การปั้นด้วยดินเหนียว การแกะสลักจากไม้เนื้อแข็ง เช่นไม้ไผ่ที่ถูกฟ้าผ่า ไม้พยุง ไม้ขนุน หรือแม้กระทั่งกระดูกสัตว์บางชนิด ไปจนถึงการหล่อหลอมด้วยโลหะอาถรรพ์ เช่นตะกั่ว ดีบุก หรือแร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ซึ่งแต่ละวัสดุล้วนมีความหมายและพลังงานในตัวเองที่แตกต่างกันไป การจะสร้างควายธนูขึ้นมาหนึ่งตัวนั้น ไม่ได้อาศัยเพียงแค่วัสดุเท่านั้น หากแต่หัวใจสำคัญอยู่ที่พิธีกรรมการปลุกเสกและอาคมคาถาที่ครูบาอาจารย์จะใช้บริกรรม เพื่ออัญเชิญดวงจิตวิญญาณ หรือพลังงานบางอย่าง ให้เข้ามาสถิตอยู่ในรูปจำลองของควายธนูนั้นๆ ให้กลายเป็นสิ่งที่มีชีวิต และมีพลังอำนาจตามที่ปรารถนา เปรียบเสมือนการสร้างหุ่นยนต์ที่มีจิตวิญญาณขึ้นมา เพื่อทำหน้าที่บางอย่างโดยเฉพาะ ในอดีต ควายธนูมักถูกใช้เพื่อการป้องกันบ้านเรือน ไร่นา ปศุสัตว์ จากการโจรกรรม หรือจากภัยคุกคามที่มองไม่เห็น ผู้คนในชนบทที่ต้องเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนของชีวิตและธรรมชาติ มักจะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ และเป็นเครื่องมือในการปกป้องตนเองและครอบครัว ตำนานเล่าว่าควายธนูที่ถูกปลุกเสกอย่างถูกต้องและเข้มแข็ง จะมีพละกำลังมหาศาล สามารถขับไล่ภูตผีปีศาจ โจรผู้ร้าย หรือแม้กระทั่งวิชาคุณไสยมนต์ดำที่ถูกส่งมาทำร้ายได้ และไม่ได้จำกัดอยู่แค่การป้องกันตัวเท่านั้น ในบางตำรากล่าวถึงควายธนูที่สามารถนำโชคลาภความอุดมสมบูรณ์มาสู่เจ้าของได้อีกด้วย ซึ่งก็คือควายธนูที่มีคุณสมบัติในทางเมตตามหานิยม และโชคลาภ การแยกแยะประเภทของควายธนูจึงเป็นสิ่งสำคัญว่าสร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ใด เพราะอำนาจของมันจะถูกกำหนดตั้งแต่ขั้นตอนการสร้างและการปลุกเสก ควายธนูบางชนิดถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการโจมตีหรือตอบโต้ศัตรูโดยเฉพาะ หากตกอยู่ในมือของผู้ที่ไม่หวังดี หรือผู้ที่ขาดคุณธรรม ก็อาจกลายเป็นเครื่องมือที่สร้างความเดือดร้อนและความเสียหายได้ไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการสร้างและการครอบครองควายธนูจึงต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบและคุณธรรม อันเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ที่ครูบาอาจารย์ผู้ทรงศีลจะเน้นย้ำอยู่เสมอในการถ่ายทอดวิชาให้กับศิษย์แต่ละคนอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้วิชาเหล่านี้ถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดศีลธรรม หรือสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นโดยเด็ดขาด ควายธนูจึงเป็นอาคมที่ทั้งด้านบวกและด้านลบ ขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้สร้างและผู้ใช้งานนั่นเอง ในส่วนของเคล็ดลับและวิธีการเกี่ยวกับควายธนูนั้น มีทั้งสำหรับผู้ที่สนใจจะครอบครอง และผู้ที่ต้องการป้องกันตนเองจากควายธนูหรือคุณไสยต่างๆ สำหรับผู้ที่ต้องการครอบครองควายธนู สิ่งสำคัญที่สุดคือการค้นหาครูบาอาจารย์ที่แท้จริงและเป็นที่นับถือ ผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า และที่สำคัญคือผู้มีศีลธรรมสูงส่ง เพราะอำนาจของควายธนูจะเข้มแข็งและปลอดภัย เมื่ออยู่ภายใต้การควบคุมของจิตที่บริสุทธิ์และมีเมตตา การเลือกครูบาอาจารย์ที่พลาดอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ได้ เช่นได้ควายธนูที่ไม่มีอำนาจจริง หรือในกรณีที่เลวร้ายที่สุด คือได้ควายธนูที่ถูกปลุกเสกด้วยจิตที่ไม่ดี ซึ่งอาจย้อนกลับมาทำร้ายเจ้าของได้
การจะได้รับควายธนูจากครูบาอาจารย์นั้น มักจะมีพิธีกรรมการมอบที่เฉพาะเจาะจง และมักจะมาพร้อมกับข้อห้าม หรือข้อปฏิบัติที่เจ้าของจะต้องยึดถืออย่างเคร่งครัด เช่น ห้ามนำควายธนูไปใช้ในทางที่ผิดศีลธรรม ห้ามนำไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ห้ามนำไปใช้รบกวนผู้อื่นโดยไม่จำเป็น หรือบางทีก็อาจจะมีข้อกำหนดเรื่องการบำรุงรักษา เช่นการถวายน้ำ หญ้า หรืออาหารเป็นครั้งคราวตามพิธีโบราณ ที่เรียกว่าการเลี้ยงควายธนู เพื่อเป็นการบูชาและรักษาพลังอำนาจของควายธนูให้คงอยู่และทำงานได้อย่างเต็มที่ ผู้ครอบครองบางท่านอาจต้องสวดคาถาปลุก หรือคาถาเรียกควายธนูเป็นประจำ เพื่อให้พลังงานเชื่อมโยงกันอยู่เสมอ การปฏิบัติเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่พิธีกรรม แต่ยังเป็นการสร้างความผูกพันทางจิตวิญญาณ ระหว่างเจ้าของกับควายธนู และเป็นการเตือนใจให้เจ้าของดำรงตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงามเสมอ ในทางกลับกันสำหรับผู้ที่อาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับการถูกควายธนู หรือคุณไสยจากผู้อื่นทำร้าย ก็มีวิธีการป้องกันตนเองตามความเชื่อโบราณเช่นกัน สิ่งแรกคือการตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม ความดีงาม เพราะเชื่อกันว่าผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์และกระทำแต่ความดี จะมีเกราะป้องกันจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงได้โดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีวัตถุมงคลบางชนิด ที่เชื่อว่าสามารถป้องกันคุณไสยและควายธนูได้ เช่นเหล็กไหล พระเครื่องที่มีพุทธคุณด้านป้องกันภัยโดยเฉพาะ หรือเครื่องรางที่ทำจากไม้บางชนิด ที่เชื่อว่ามีฤทธิ์ในการขับไล่สิ่งชั่วร้าย เช่นไม้รวกที่มีตาไม้ควายธนู ไม้ขนุน ไม้กาฝากต่างๆ หรือแม้กระทั่งการพกพาหมากทุย งากำจัด งากำจาย และการสวดมนต์ภาวนาเป็นประจำ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างพลังจิตใจ และสร้างเกราะป้องกันทางจิตวิญญาณได้ ผู้เชี่ยวชาญบางท่านยังแนะนำให้ใช้น้ำมนต์ที่ผ่านการปลุกเสกจากพระเกจิอาจารย์ รดรอบบ้านหรืออาบ เพื่อชำระล้างสิ่งอัปมงคล และการหมั่นทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรก็ถือเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยลดทอนอำนาจของสิ่งชั่วร้ายได้ การเข้าใจในหลักปฏิบัติเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเชื่อแบบงมงายทั้งหมด แต่เป็นการเปิดใจเรียนรู้ภูมิปัญญาพื้นบ้านที่สั่งสมมาแต่โบราณ ซึ่งมีคุณค่าทางจิตใจ และเป็นเครื่องมือในการรับมือกับความกลัว และความไม่มั่นคงในชีวิตของผู้คนในอดีต และยังคงเป็นสิ่งที่หลายคนยึดถือปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบันนี้ด้วย ความศรัทธาที่แรงกล้าไม่เสื่อมคลาย ไม่ว่าการเวลาจะเปลี่ยนผันไปแค่ไหนก็ตาม ตัวอย่างในชีวิตจริงเกี่ยวกับควายธนูนั้น มีให้ได้ยินได้ฟังอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะในแถบชนบทหรือชุมชนเก่าแก่ที่ยังคงยึดมั่นในความเชื่อเหล่านี้อย่างเหนียวแน่น เรื่องราวเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น มักจะเริ่มต้นด้วยสถานการณ์ที่ทรัพย์สินถูกคุกคาม เช่นมีโจรผู้ร้ายเข้ามาลักขโมยสิ่งของในยามวิกาลอยู่บ่อยครั้ง หรือมีศัตรูที่คอยคิดร้าย ส่งคุณไสยมากลั่นแกล้งอยู่ไม่เว้นแต่ละวัน เจ้าของบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเหล่านี้ มักจะปรึกษาผู้เฒ่าผู้แก่ หรือพระเกจิอาจารย์ในท้องถิ่น และมักจะได้รับการแนะนำให้หาควายธนูมาบูชาเพื่อป้องกันภัย เรื่องราวที่โด่งดังมักจะกล่าวถึงเหตุการณ์ที่โจรผู้ร้ายถูกควายธนูไล่ขวิด จนต้องวิ่งหนีเตลิดไป หรือพบเห็นควายสีดำตัวใหญ่ยืนขวางทางอยู่ จนไม่สามารถเข้าใกล้บ้านได้ ผู้คนที่เข้ามาประสงค์ร้าย จะรู้สึกร้อนรุ่งเหมือนถูกไฟเผา หรือเกิดอาการเจ็บป่วยอย่างกระทันหัน โดยหาสาเหตุไม่ได้เมื่อพยายามเข้าใกล้บริเวณที่ควายธนูคุ้มครองอยู่ บางครั้งก็เล่าถึงควายธนูที่ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ไร่นาจากสัตว์ป่า หรือจากภัยธรรมชาติที่มองไม่เห็น เป็นเรื่องราวที่เสริมสร้างความมั่นใจและความศรัทธาให้กับผู้ครอบครองเป็นอย่างมาก และเป็นแรงจูงใจให้ผู้อื่นอยากจะมีควายธนูไว้บูชาบ้าง นอกจากนี้ยังมีตัวอย่างในชีวิตประจำวันที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวโจรกรรม หรือคุณไสยโดยตรง แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายและความเจริญรุ่งเรือง บางตำนานเล่าว่าควายธนูบางชนิดมีฤทธิ์ทางเมตตามหานิยม สามารถดึงดูดลูกค้าและโชคลาภมาสู่ร้านค้าหรือกิจการได้ เจ้าของร้านค้าหลายท่านที่บูชาควายธนู จะเล่าถึงการค้าขายที่เจริญรุ่งเรืองอย่างผิดหูผิดตา มีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ราวกับมีพลังงานบางอย่างคอยดึงดูดให้เข้ามาอุดหนุน สิ่งเหล่านี้แม้จะมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มายืนยันอย่างเป็นรูปธรรม แต่สำหรับผู้ที่ประสบกับเหตุการณ์เหล่านี้ด้วยตัวเองแล้ว ความเชื่อและความศรัทธาของพวกเขานั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่จะสั่นคลอนได้เลย
ผู้คนจำนวนมากยังคงเสาะแสวงหาควายธนูจากครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียง และพร้อมที่จะปฏิบัติตามข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ด้วยความเชื่อมั่นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จะนำมาซึ่งความผาสุกและความสำเร็จในชีวิต นอกจากนี้ยังมีความเชื่อที่ผิดๆเกี่ยวกับควายธนูอยู่บ้าง เช่นการนำไปใช้ในทางที่ผิด
หรือการคิดว่าควายธนูจะสามารถทำงานได้เองโดยไม่ต้องมีการบำรุงรักษา หรือการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ ซึ่งมักจะนำไปสู่ความผิดหวัง หรือไม่ได้รับผลลัพธ์ตามที่คาดหวังไว้ เพราะแก่นแท้ของการบูชาควายธนู คือการเชื่อมโยงพลังงานและจิตวิญญาณ การที่เจ้าของจะได้รับประโยชน์จากควายธนูได้เต็มที่นั้น จึงต้องประกอบด้วยความศรัทธาที่บริสุทธิ์ การประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี และการปฏิบัติตามคำแนะนำของครูบาอาจารย์อย่างเคร่งครัดและสม่ำเสมอ จึงจะสัมฤทธิ์ผล และนี่คือเรื่องราวจากชีวิตจริง ที่สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายของความเชื่อ และการนำควายธนูมาใช้ในบริบทต่างๆ ของสังคมไทย ที่ยังคงดำรงอยู่ และเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตผู้คนในหลายพื้นที่มาจนถึงทุกวันนี้อย่างแยกไม่ออก ข้อดีและประโยชน์ของการศึกษาเรื่องควายธนูนั้นมีหลายมิติ ไม่ใช่แค่สำหรับผู้ที่เชื่อในอาคมเท่านั้น การทำความเข้าใจตำนานและวิชาควายธนู ช่วยให้เราสามารถดำดิ่งสู่แก่นแท้ของวัฒนธรรมไทย และความเชื่อดั้งเดิมได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่สะท้อนถึงการปรับตัวของมนุษย์ ในการเผชิญหน้ากับความไม่รู้ และความกลัวต่อสิ่งเร้นลับ สิ่งนี้ช่วยให้เราเห็นคุณค่าของการเล่าเรื่อง การถ่ายทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่น และความสำคัญของประเพณี พิธีกรรม ที่หล่อหลอมจิตใจของผู้คนในอดีต ให้เข้มแข็งและมีที่ยึดเหนี่ยว ประโยชน์อีกประการหนึ่งคือ การสร้างความเข้าใจในมุมมองและพฤติกรรมของผู้คนที่ยังคงยึดมั่นในความเชื่อเหล่านี้ การที่เราเข้าใจว่าทำไมคนถึงยังคงแสวงหาและบูชาควายธนู จะช่วยให้เรามองเห็นโลกในมุมที่กว้างขึ้น และเคารพในความหลากหลายทางความคิด ความเชื่อของแต่ละบุคคล ไม่ตัดสินผู้อื่นด้วยบรรทัดฐานเพียงแค่ของตนเอง ในแง่ของจิตวิทยา ควายธนูสามารถให้ประโยชน์ทางด้านจิตใจแก่ผู้ครอบครองได้อย่างมหาศาล ความรู้สึกปลอดภัยที่เกิดขึ้นจากการมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง ย่อมนำมาซึ่งความสบายใจ และความมั่นคงทางอารมณ์ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุข และมีประสิทธิภาพ แม้ว่าควายธนูอาจจะไม่ได้เข้ามาขวิดโจรผู้ร้ายจริง ๆ แต่ความเชื่อมั่นว่าตนเองได้รับการปกป้อง ก็สามารถเป็นแรงผลักดันให้เกิดความกล้าหาญและความเข้มแข็งในการเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ ในชีวิตได้ และในบางกรณี ความเชื่อนี้อาจทำหน้าที่เป็นเครื่องยับยั้งผู้ที่คิดจะทำไม่ดีก็ได้ เพราะการรู้ว่าอีกฝ่ายมีของคุ้มครอง ก็อาจจะทำให้ผู้ไม่หวังดีเกิดความเกรงกลัว และไม่กล้าที่จะลงมือกระทำสิ่งที่ไม่ดีได้เช่นกัน นอกจากนี้การศึกษาเรื่องควายธนูยังเป็นโอกาสให้เราได้ใคร่ครวญถึงเรื่องราวของอำนาจ ความรับผิดชอบ และจริยธรรม การใช้อาคมไม่ว่าจะเป็นชนิดใดก็ตาม ล้วนต้องมาพร้อมกับเจตนาที่ดีและคุณธรรม เพราะอำนาจที่ปราศจากคุณธรรม ย่อมนำมาซึ่งหายนะได้เสมอ
บทเรียนจากตำนานควายธนูจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเวทมนต์ แต่ยังเป็นบทเรียนชีวิตที่เตือนใจให้เราพิจารณาถึงการใช้พลังอำนาจที่เรามีอยู่ ไม่ว่าในรูปแบบใดก็ตาม ให้ถูกต้องและเหมาะสม ท้ายที่สุดแล้ว การเปิดใจเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ จึงเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้น รับรู้ถึงมรดกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่า และเข้าใจมนุษย์ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่ผูกพันกับความเชื่อ และความศรัทธามาตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบัน และอาจจะตลอดไป สรุปและข้อคิดเกี่ยวกับควายธนูนั้น เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของมนุษย์และโลกที่เราอาศัยอยู่ ควายธนูอาจจะไม่ได้มีอยู่จริง ในแง่ของการเป็นสัตว์สี่เท้าที่มองเห็นและจับต้องได้ แต่มันมีอยู่จริงในฐานะของความเชื่อศรัทธา อาคม และภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทย มาตั้งแต่ยุคที่มนุษย์ต้องพึ่งพาสิ่งเหนือธรรมชาติ เพื่อเอาชีวิตรอด และเพื่อความผาสุกในชีวิต ความเชื่อนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องงมงาย แต่เป็นกลไกทางสังคม และจิตวิทยาที่ช่วยให้ผู้คนในอดีตสามารถเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน ความกลัว และอันตรายที่มองไม่เห็นได้อย่างมีกำลังใจ ข้อคิดสำคัญประการหนึ่งที่เราได้รับจากการสำรวจเรื่องราวของควายธนูคือ พลังอำนาจที่แท้จริง อาจไม่ได้อยู่ที่ตัววัตถุหรือคาถาเพียงอย่างเดียว หากแต่อยู่ที่จิตใจที่บริสุทธิ์ เจตนาที่ดีงาม และความศรัทธาที่มั่นคงของบุคคลผู้ใช้งาน วิชาอาคมเช่นควายธนู จึงเป็นเหมือนดาบสองคม ที่สามารถสร้างคุณอนันต์หรือโทษมหันต์ได้ ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นผู้ครอบครอง และมีเจตนาอย่างไร หากใช้ไปในทางที่ผิดศีลธรรม หรือเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น พลังเหล่านั้นย่อมนำพาความวิบัติมาสู่ตนเองได้ในที่สุด และหากใช้เพื่อป้องกันตนเอง ปกป้องผู้อื่น และอยู่บนพื้นฐานของความดีงาม มันก็จะกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางจิตใจ และเป็นกรอบป้องกันภัยอันมองไม่เห็นได้ ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อในเรื่องควายธนู
การศึกษาและทำความเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ ก็ล้วนมีประโยชน์ในการขยายขอบเขตความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับวัฒนธรรม ประเพณี และความคิดของผู้คนในสังคมของเรา การที่ตำนานควายธนูยังคงถูกเล่าขาน และมีผู้คนจำนวนมากยังคงศรัทธาอยู่จนถึงทุกวันนี้ เป็นข้อพิสูจน์ถึงความไม่ตายของความเชื่อที่ฝังรากลึกในจิตวิญญาณของมนุษย์ การค้นหาคำตอบว่า ควายธนูมีจริงไหม จึงไม่ใช่แค่การหาคำตอบแบบขาวดำ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะยอมรับและทำความเข้าใจในมิติที่หลากหลายของความจริง ทั้งความจริงทางวัตถุ ความจริงทางจิตใจ และความจริงทางวัฒนธรรม และท้ายที่สุดแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดอาจไม่ใช่การพิสูจน์ว่ามันมีอยู่จริงหรือไม่ แต่เป็นการนำพาตนเองให้ดำเนินชีวิตอยู่บนพื้นฐานของสติปัญญา สัมมาทิฏฐิ และความดีงาม เพื่อให้เรามีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่แข็งแกร่งที่สุด และสามารถยืนหยัดอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายนี้ อย่างมั่นคงและผาสุกตลอดไป โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดนอกกาย มากไปกว่าความเข้มแข็งจากภายในของตัวเราเองอย่างแท้จริง และนี่คือบทสรุปของเรื่องราวควายธนูอาคมโบราณ และพลังอำนาจ ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า มันมีความหมายลึกซึ้งเพียงใด ต่อวิถีชีวิต ความเชื่อ และจิตวิญญาณของคนไทย